ນິທານເລື່ອງນາງແຕງອ່ອນ ຍັງມີເມືອງໜຶ່ງຊື່ວ່າເມືອງນະຄອນສີລັດຕະນະ ເປັນນະຄອນທີ່ກວ້າງໃຫຍ່ໄພສານ ແລະມີເຂດແດນຕິດຈອດກັບຫຼາຍໆເມືອງ ທັງເປັນເມືອງທີ່ອຸດົມສົມບູນໄປດ້ວຍຊ້າງມ້າ ງົວຄວາຍ ຈັກຂະນານັບ ມວນປະຊາລາສະດອນຢູ່ທາງສ້າງສາທຳມາຫາກິນກັນຢ່າງມີຄວາມສຸກ ແລະຍັງມີພະຍາປົກຄອງເມືອງຊື່ວ່າພະເຈົ້າໂກສີ ມີມະເຫສີຊື່ວ່ານາງສີສຸພັດລັດຕະນາ ມີລູກຊາຍຊື່ວ່າມະຫາວົງ ຫຼືຈັກກີມະຫາວົງ ยามเมื่อจักกีมหาวงศ์อายุได้สิบหกปี ผู้เป็นพ่อก็หวังว่าจะให้ท้าวเป็นผู้ปกครองเมืองสืบเชื้อแทนแนวต่อไป มีมามือหนึ่งจักกีมหาวงศ์คิดอยากออกไปป่าเพื่อหาต่อไก่ป่าในป่า เมื่อคิดได้ดังนั้น พระองค์ก็ได้ขอผู้เป็นพ่อ แล้วก็ได้บอกให้เสนาอามาตย์ทั้งหลาย มาหาแล้วก็บอกให้ห้างหากะเกียม เข้าของแล้วก็ออกเดินทาง มหาวงศ์ได้ขึ้นขี่ช้างพังสะพายเสด็จออก พระองค์พาพวกไพร่พลออกเดินทางไปหลายมือพอสมควร จึงถึงป่าดงตึบหนาแห่งหนึ่ง ก็สั่งให้ขุนค้อนผู้เป็นอามาตย์ใหญ่หยุดพัก ให้พวกเสนาอามาตย์พากันปลุกตูบปลุกผามขึ้น เพื่อเป็นบ่อนพักเศร้า แต่นั้นเสนาคำเฟืองฝัน ขุนค้านและท้าวเข่งท้าวทุมพร้อม ด้วยเจ้าบ่ขีน ยามเมื่อพวกเสนาปลุกผามเสร็จแล้ว แล้วก็เชิญมหาวงศ์ขึ้นเทิงผาม ในคืนนั้นท้องฟ้าแจ่มใสดี พวกเสนาอำมาตย์ทั้งหลายต่างก็พากันนอนหลับอย่างสนิทแน่น ส่วนมหาวงศ์ก็คิดไปคิดมาแล้วก็นอนบ่หลับ ท้าวได้แนมเบิ่งดวงดาวเริ่มละยิบละยับเป็นทันทีแถว ນ້ຳໝອກກໍຍ້ອຍລົງຕາມຫວ່າງໄມ້ໃບຫຍ້າ ພ້ອມທັງເຮັດໃຫ້ອາກາດໜາວເຢັນ ເມື່ອຍາມໃກ້ຊິແຈ້ງກໍໄດ້ຍິນສຽງໄກ່ປ່າຂັນລາຄອນ ແລະສຽງເປັດປ້ອງຮ້ອງດັງກ້ອງປ່າດົງ ມະຫາວົງກໍໄດ້ລຸກຂຶ້ນມາຊ່ວຍໜ້າລ້າງຕາ ຈາກນັ້ນມະຫາວົງແລະຄຳເຟີຝັນ ຄູນຄານທ້າວເຂັງແລະທ້າວທອງພູ ກໍພາກັນເຂົ້າປ່າຕໍ່ໄກ່ໄປໜ້າເລື້ອຍໆ ແລະຮູ້ສຶກວ່າພວກຕົນເອງເດີນທາງເຂົ້າມາປ່າເລິກແລ້ວຈຶ່ງຊວນກັນກັບຄືນ ແຕ່ນັ້ນເທວະດາໄດ້ມາດົນບັນດານໃຫ້ພວກເຂົາຫຼົງທາງເສຍແລ້ວ ຈຶ່ງພາກັນເດີນທາງໄປທາງໜ້າເລື້ອຍໆ ຈົນມາເຖິງແຄມແມ່ນ້ຳໃຫຍ່ແຫ່ງໜຶ່ງແລ້ວກໍພາກັນນອນພັກຢູ່ແຄມທີ່ນ້ຳນັ້ນ ກ່າວເຖິງເສນາເມືອງແລະໄພ່ພົນພາກັນຄອຍຖ້າມະຫາວົງຢູ່ນານ ແຕ່ບໍ່ເຫັນທ້າວກັບຄືນມາ ຈຶ່ງພາກັນອອກຊອກຫາ ແຕ່ຊອກໄປຊອກມາຈັ່ງໃດກໍບໍ່ພົບເຫັນ ຈຶ່ງພາກັນໄດ້ກັບບ້ານກັບເມືອງແລ້ວກາບທູນພະຍາໂກສີ ເມື່ອນັ້ນພະຍາໂກສີໄດ້ຊາບເລື່ອງປາຍສາເຫດ ກໍໄດ້ໂສກເສົ້າງ່ວມເຫງົາ ມະເຫສີກໍຮ້ອງໄຫ້ເສຍໃຈ ເມື່ອນັ້ນພະຍາໂກສີກໍສັ່ງໃຫ້ເສນາໄປນຳເອົາໝໍຫູນມາທຳນາຍເບິ່ງ ໝໍຫູນກໍບອກວ່າພວກເຂົາຍັງບໍ່ຕາຍ ແລະອີກສາມເດືອນກໍຈະກັບມາເອງ ບັດນີ້ກ່າວເຖິງພະຍາແຂ້ໃຫຍ່ກຸມພັນ ຜູ້ປົກຄອງເມືອງບາດານ ມີເມຍຊື່ວ່ານາງທອງແດງ ແຕ່ວ່າມີລູກສາວເປັນມະນຸດຊື່ວ່ານາງແຕງອ່ອນ ນາງແຕງອ່ອນນັ້ນມີຮູບໂສມພະນົມພັນທີ່ງົດງາມ ພໍ່ແລະແມ່ຮັກນາງປານດັ່ງແກ້ວຕາດວງໃຈ ແລະສ້າງຫໍປາສາດຫຼັງບັກໃຫຍ່ໃຫ້ນາງຢູ່ຕ່າງຫາກ ພ້ອມທັງແຕ່ງໃຫ້ເສນາແຂເຝົ້າຮັກສາຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ໃນຄືນນັ້ນເອງເມື່ອມະຫາວົງນອນຫຼັບໄປ ພໍຄ່ອນແຈ້ງທ້າວກໍຝັນວ່າ ໄດ້ນອນກິ້ງກ້ອມສາວງາມຢູ່ໃຕ້ມະຫາສະໝຸດ ພໍສະດຸ້ງຕື່ນຂຶ້ນມາກໍພໍດີໃກ້ຂັນແຈ້ງພໍດີ ພະອົງໄດ້ແຕ່ງ່ວມເຫງົາເສົ້າໃຈແລະກໍເລົ່າຄຳຝັນສູ່ເສນາທັງສີ່ຟັງ เมื่อเป็นดังนั้นพระองค์ก็สั่งให้ขุนค้านแยกน้ำลงไป เพื่อไปซอกหานางในฝันนั้น เมื่อขุนค้านแยกน้ำลงไปใต้มหาสมุทร เมื่อแนมไปก็เห็นเมืองใหญ่ใต้มหาสมุทร และเห็นหอปราสาทราชมณเฑียร ที่มียอดซอฟ้าประดับประดาเอโดยคำ มีรูปปั้นพญาแขเกี่ยวเกาะกายกัน พร้อมทั้งเห็นหอปราสาทหลังใหญ่อันสวยสดงดงาม ซึ่งเป็นที่อยู่ของนางแตงอ่อนลูกสาวพญาแขนั่นเอง มีกลุ่มพี่น้อยใหญ่เฝ้ารักษาเต็มไปหมดทุกด้าน ขุนค้านพยายามเข้าไปเจาะเบิงไกลๆก็ได้เห็นหญิงคนหนึ่งที่สวยสดงดงามปานนางฟ้า เมื่อนั้นขุนค้านก็เฝ้าขึ้นมาเล่าสู่มหาวงศ์ฟัง เมื่อมหาวงศ์ได้ฟังแล้วก็คิดอยากโตนน้ำลงไปหานาง แต่ขุนค้านก็เว้าขึ้นว่า เฮาลงไปตามลำพังอาจบ่เป็นการดี และเป็นอันตรายอาจจะบ่ได้นางสมดังใจหมาย ถ้าเป็นการดีเฮาต้องกลับเมื่อเมืองก่อน แล้วบอกให้พญาโกสีผู้เป็นพ่อแล้วจึงแต่งขันหมากมาสู่ขอนางตามประเพณี เมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเขาก็พากันซอกทางเมื่อเมือง ในที่สุดพวกเขาก็มาฮอดเมืองจนได้ พอกลับมาถึงเมืองมหาวงศ์ก็อ้อนวอนให้พระบิดาผู้เป็นพ่อ ให้ไปสู่ขอนางงามที่เมืองบาดาลนั่นให้ แต่พญาพ่อก็บอกว่า พ่อได้ไปสู่ขอลูกสาวพญาเมืองกุงแก้วบัวลภาไว้ให้ลูกแล้ว และอีกอย่างหนึ่งอยู่เมืองบาดาลนั้นบ่มีไผลงไปได้ดอก ถึงพญาพ่อสิห้ามปานใดก็ตาม แต่มหาวงศ์ก็จะเอานางที่ฝันเห็นนั้นให้ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นพญาพ่อก็ตามใจ จึงแต่งให้ทูตผู้มีวิชาอาคมแยกน้ำ พร้อมทั้งเสนาอามาตย์จำนวนหนึ่งแล้วก็นำขบวนแห่ขันหมากไปสู่ขอนาง พ่อไปถึงแคมน้ำใหญ่แล้วเสนาผู้ใหญ่ก็แต่งให้คำเฟอฝันขุนคานเท้าเข่ง กับเท้าคุณผู้ดำน้ำลงไปก่อน มีพวกเสนาน้อยจำนวนหนึ่งดำน้ำลงไปทำหลัง เมื่อนั้นพญากุมพันเห็นขบวนคนมามากมาย มาที่บ้านเมืองแห่งตนคือแนวนั้นพญาก็ตกตะลึง เพราะบ่แม่นสัตว์เสื้อเดียวกันคือกับตน พญากุมพันแห่งเมืองแขจึงถามเรื่องราวความเป็นมาต่างๆ แล้วก็ได้ฮู้ว่า พญาเมืองนครศรีรัตนะจะมาสู่ขอลูกสาวของตนให้ลูกชาย เมื่อเป็นดังนั้นพญากุมพันก็บ่ขีน แต่ก็ต้องถามลูกสาวเสียก่อน จากนั้นพญากุมพันก็บอกให้ท้าวกุมภาผู้เป็นอ้าย ให้ไปตามนางแตงอ่อนมาหา เมื่อนางแตงอ่อนมาฮอดแล้วพญากุมพันก็เล่าเรื่องเล่าสู่ลูกฟัง พ่อเมื่อนางแตงอ่อนได้ฟังแล้ว นางก็บอกขีนความสุดแล้วแต่พอ และอีกอย่างหนึ่งลูกก็เป็นแนวนำคนควรจะไปอยู่เมืองคน เมื่อนั้นขุนใหญ่แห่งเมืองนครศรีรัตนะ และขุนค้านก็มอบเครื่องบรรณาการเงินคำต่างๆให้แก่พญากุมพัน แล้วหามือเลิกงามยามดีแล้วก็เฮเอานางแตงอ่อนออกเดินทางไป ก่อนออกเดินทาง พอได้สั่งสอนลูกสาวโดยความอาลัยอาวรณ์ ส่วนนางก็อำลาพอด้วยความห่วงใยและคิดฮอดคิดถึง เมื่อมาฮอดเมืองแล้วพญาโกสีก็ได้จัดงานแต่งดองให้ทั้งสองอย่างยิ่งใหญ่ แล้วมหาวงศ์ก็เอานางแตงอ่อนเป็นมเหสี แล้วก็อยู่นำกันอย่างมีความสุข คันอยู่ต่อมามีนางไวยากาแม่หม้ายคนหนึ่ง มันได้มีลูกสาวหาคนงามเสมอกันหมด นางได้อาศัยอยู่ในเฮือนน้อยๆหลังหนึ่งในป่านอกเมือง นางได้เลี้ยงลูกสาวทั้งหามาโดยความยากลำบาก ขั้นยามเมื่อลูกสาวทั้งหาใหญ่พอสอนสาว ย้อนนางบ่อยากให้ลูกสาวของตน ลำบากลำบนคือกับตนเอง และพร้อมทั้งอยากให้ลูกสาวได้ดิบได้ดี นางจึงตัดสินใจเอาลูกสาวมาถวายให้จักกีมหาวงศ์ผู้เป็นลูกชายปกครองเมือง เมื่อมหาวงศ์ได้เห็นคือแนวนั้นท้าวก็ถามความเห็นจากพญาพ่อโกสี แล้วพญาพ่อโกสีก็บอกขีนแต่ต้องถามนางแตงอ่อนก่อน เมื่อถามนางแตงอ่อน เมื่อนั้นนางแตงอ่อนก็บอกขีนผัวจักยาง เมื่อเป็นเช่นนั้นมหาวงศ์ก็หับเอานางทางหา มาเป็นนางสนม ขั้นอยู่ต่อมาหลายปี พญาโกสีก็ถึงแก่กรรมสวรรคต จักกีมหาวงศ์จึงขึ้นปกครองเมืองแทนสืบมา จูมามือหนึ่ง มีนายพรานบอกว่าได้พบช้างเผือกงาม มีงานินอยู่ในป่า คิดว่าอยากให้พญามหาวงศ์พาขบวนออกไปคล้องเอา เมื่อนั้น พญามหาวงศ์ก็คิดอยากได้ช้างตัวนั้น จึงได้ห้างหากะเกียมขบวนออกไปคล้องเอา ในขณะนั้นเองนางแตงอ่อนก็ถือผ้าหอดเดินคล้องเกียมจะออกลูกพอดี จึงเป็นโอกาสดีของนางวายกา พร้อมจะกำจัดนางแตงอ่อนออกไป เพื่อให้ลูกสาวทั้งหาของตนเองขึ้นมาเป็นใหญ่ มันจึงคิดวางแผนโซ่ให้ ซื้อจ้างกับสาวสนมและเสนาจำนวนหนึ่ง แล้วให้คนไปหาแขหน่อยมาไว้ พ่อมือนางแตงอ่อนจะออกลูก นางวายกาก็เอาผ้ามามัดตานางแตงอ่อนไว้ แล้วบอกว่าอย่านางเห็นเลือดแล้วสิเป็นวิน พ่อแต่ลูกของนางแตงอ่อนออกมานอกท้อง นางก็ได้ยินเสียงไหแม่นคนแท้ๆ แล้วนางวายกาก็เฝ้าเอาลูกของนางออกไป แล้วเฝ้าเอาแขน้อยมาเป็นแทน แล้วก็เอาลูกของนางให้สาวคนใช้อุ้มไปฆ่าทิมเสียในป่า พ่อแต่แกพาปิดตาออกมา นางแตงอ่อนพัดได้เห็นแต่แค่น้อยตัวหนึ่งนอนเกือกเลือดอยู่ พวกนางวายกาก็เว้าขึ้นว่า นี่แม่ลูกของเจ้า เมื่อนางแตงอ่อนได้ฮู้คือแนวนั้นก็ได้แต่ห้องให้เสียใจ หลายมื้อหลายวันต่อมา มหาวงศ์ก็ได้กลับมาแต่คลองสร้างก็ได้ดังสมประสงค์ เมื่อมาฮอดเมืองแล้ว พวกนางวายกาก็พากันเข้ากับทูลพระองค์ ว่านางแตงอ่อนผู้เป็นมเหสีได้ออกลูกเป็นแข เมื่อมหาวงศ์ได้ยินดังนั้นก็ได้ให้ขึ้น แล้วก็ลงมือเค้นตีนางแตงอ่อนจนเลือดไหล เพราะคิดว่านางลักไปลิ้นสู้กับพวกแขหรือแนวใดก็ตาม จนออกลูกเป็นแขคือแนวนี้ พวกคำเฟ้อฝันขุนคานเท้าเค็ง ผู้ที่ไปคลองสร้างกับพระองค์มาฮอด ก็ได้ขอให้พายพวดชีวิตของนางแตงอ่อน ถ้าสิถิ่มสิปะแท้ก็ขอเอานางไปส่งคืนหาพ่อของนางที่เมืองบาดาลพ้น เมื่อว่าดังนั้น พญามหาวงศ์ก็ได้ไล่ให้นางออกเมืองไป ເມື່ອນັ້ນພວກຂຸນທັງສາມກໍພານາງໄປສົ່ງທີ່ໜອງນ້ຳໃຫຍ່ໃນປ່າບ່ອນທີ່ນາງໄດ້ຈາກມາ ຈາກນັ້ນນາງແຕງອ່ອນກໍຮ້ອງໄຫ້ເດີນຂ້າມຫ້ວຍ ຫ້ອມພູເຂົາດ້ວຍຄວາມທຸກທໍລະມານ ຄັ້ນເມື່ອໄປເຖິງແຄມນ້ຳເຂດຂອງທີ່ພໍ່ນາງຢູ່ ນາງກໍໄດ້ຮ້ອງຫາທ້າວກຸມພາຜູ້ເປັນອ້າຍ ເມື່ອນັ້ນກຸມພາໄດ້ຍິນສຽງນ້ອງເອີ້ນຈຶ່ງຟ້າວຂຶ້ນມາຫາ ແລະໄດ້ເຫັນສະພາບນ້ອງສາວຖືກເຂັນຕີຈົນເລືອດໄຫຼ ທ້າວກໍໄດ້ຖາມກົກປາຍສາເຫດວ່າ ເປັນຫຍັງນ້ອງສາວຄືເປັນແນວນີ້ ນາງແຕງອ່ອນຜູ້ເປັນນ້ອງສາວກໍໄດ້ເລົ່າເລື່ອງລາວທັງໝົດໃຫ້ອ້າຍຟັງ ເມື່ອທ້າວໄດ້ຟັງແລ້ວ ທ້າວກຸມພາຜູ້ເປັນອ້າຍກໍຄຽດແຄ້ນເຫຼືອໃຈເປັນທີ່ສຸດ ແລ້ວຈຶ່ງເອີ້ນເອົາທ້າວກໍລະກັນຜູ້ເປັນນ້ອງຊາຍຫຼ້າມາຫາ ແລ້ວເລົ່າເລື່ອງລາວສູ່ຟັງທັງໝົດ ແລະສັ່ງໃຫ້ທ້າວກໍລະກັນພາສະໝຸນບໍລິວານແຂ້ທັງໝົດ ບຸກທຳຮ້າຍບ້ານເມືອງພ້ອມທັງໄປກິນຄົນ ຢູ່ໃນເມືອງໂກສີໃຫ້ໝົດກ້ຽງ ສ່ວນກຸມພາກໍພານ້ອງສາວເດີນທາງເຂົ້າໄປໃນປ່າເພື່ອໄປໄຕ່ເອົາດາບໜາ ບໍ່ຍອມກັບບ້ານເມືອງ ເພາະອາຍຊາວບ້ານຊາວເມືອງຈະນິນທາ ກ້າວເຖິງກຸມພາແລະນາງແຕງອ່ອນ ພໍອອກເດີນທາງໄປຫຼາຍວັນ ກໍໄດ້ໄປພັກໃນເຮືອນນ້ອຍກາງປ່າແຄມນ້ຳ ແລ້ວທ້າວກໍເຈັບປວດຕົນໂຕ ຍ້ອນຖືກໄມ້ຂູດໜາມແທງ ແລ້ວທັງປັບໂຕຢູ່ກັບເມືອງຄົນບໍ່ໄດ້ ແລ້ວທ້າວກໍໄຂ້ປ່ວຍ ສຸດທ້າຍເລີຍຕາຍຈາກນ້ອງໄປ ເມື່ອນັ້ນນາງແຕງອ່ອນກໍໄດ້ແຕ່ຮ້ອງໄຫ້ນຳອ້າຍໄປມາ ສຸດທ້າຍນາງກໍອົກແຕກຕາຍໄປຕາມອ້າຍ ທີ່ເຮືອນນ້ອຍກາງປ່າແຫ່ງນັ້ນ ກ້າວເຖິງພະຍາອິນທີ່ຢູ່ເທິງສວງສະຫວັນ ເມື່ອນັ້ນນາແວ່ນແກ້ວເລີຍກາມແຂງ ພະອິນກໍຕົກໃຈວ່າບຸນໃຜມາຮ້ອນແຮງປານນີ້ ພະອິນຈຶ່ງໄດ້ເອີ້ນເອົາທັດສະໄນຜູ້ເປັນນ້ອງຊາຍຫຼ້າ ໃຫ້ລົງໄປຍັງເມືອງລຸ່ມ ແລ້ວໃຫ້ເອົານ້ຳທິບໄປນຳ ທັດສະໄນກໍເລາະໄປທົ່ວທຸກຫົນແຫ່ງ ສຸດທ້າຍກໍເຫັນນາງແຕງອ່ອນແລະກຸມພານອນຕາຍກອງກັນຢູ່ ທ້າວຈຶ່ງໄດ້ໃຊ້ນ້ຳທິບອຳມະລິດຫົດໃສ່ທັງສອງກັບຄືນມາຊີວິດແລະງາມຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ จากนั้นนางแตงอ่อนและกุมภาก็ขอบวชจำศีลภาวนา เมื่อเป็นเช่นนั้นทัศนัยก็ได้เนรมิตอาสมขึ้นให้ทั้งสอง ใส่อยู่พร้อมทั้งเป็นบ่อนเดินจงกรม มีสวนดอกไม้อ้อมหอบและสวนหมากไม้ครบทุกอย่าง เมื่อนั้นหัสนัยก็สั่งสอนทั้งสอง ให้พากันจำศีลภาวนา กุมภาให้บวชเป็นฤาษีให้เป็นตาปโสเจ้า ทรงทำวินัยสูตรพระก่อสอนสร้างให้ของนั้นสู่อัน ส่วนนางแตงอ่อนนั้นก็ขอบวชเป็นซี่และถือศีลหา เมื่อสำเร็จแล้วหัสนัยก็บอกนางแตงอ่อนหูว่า ลูกสาวนางยังมีชีวิตอยู่ อีกสามปีก็จะได้พบกันอย่างแน่นอน เมื่อได้ฟังก็ฮ้องไห้เสียใจและสลบไป หัสนัยจึงใส่น้ำทิพย์หยอดใสแล้วนางก็กลับคืนมา แล้วนางก็ได้ถามเรื่องเล่าต่างๆกับหัสนัย ว่าเรื่องเล่าความมันเป็นมาคือแนวใดนอ หัสนัยก็บอกว่า ลูกสาวของเจ้านั้นทางผู้เป็นคนรับใช้ อุ้มไปว่าจะไปฆ่าทิมเสียในป่า แต่นางก็เฮ็ดบ่ได้ย้อนนางเคยเป็นคนรับใช้ของนางแตงอ่อนมาก่อน และยานสิเป็นบาปไร้เวรทันแก่ตน นางก็ได้ไปให้สองเฒ่าแก่ตายาย ที่อยู่ในเฮือนหลังน้อยๆในป่านอกเมืองได้เลี้ยงเอาไว้ พร้อมทั้งพญาอินทร์ได้แต่งให้นางเทพพฤาษีไปรักษาดูแลเบิ่งแยงทุกเช้าวันคืนบ่ต้องเป็นห่วงดอก ให้พากันสร้างจำศีลภาวนาอย่าได้ขาด จากนั้นหัสนัยก็กลับเมืองเมืองสวรรค์ ก้าวถึงยักษ์หัตถจักรแห่งเมืองนันทนาพาน เล่ามีลูกสาวเป็นมนุษย์ชื่อว่านางปทุมมา มีเมียชื่อนางสุนทอง เมื่อนั้นนางปทุมมาผู้เป็นลูกสาวได้อ้อนวอนพ่อให้ไปซอกหามนุษย์มาอยู่เป็นหมู่นำพ่อบ่ให้เหงา เมื่อนั้นยักษ์หัตถจักรก็ออกเดินทางซอกหาคน ก็เลยมาเห็นนางแตงอ่อน มันจึงมาลักอุ้มเอานางไปไว้นำลูกสาวของมัน นางแตงอ่อนได้อยู่หอปราสาทกับนางปทุมมาผู้เป็นลูกสาวยักษ์ บัดนี้ก้าวถึงกุมภาที่บวชเป็นฤาษีอยู่กลางป่า เมื่อกลับมาแต่หาหมากไม้ก็บ่เห็นแม่ชีแตงอ่อน จึงเอิ้นเฮกหา แต่ก็บ่ได้ยินเสียงตอบรับแต่อย่างใด ฤาษีกุมภาก็ได้แต่ภาวนาให้น้องสาวปลอดภัย ก้าวถึงท้าวเกศสุริยนต์ญาณผู้เป็นลูกของนางแตงอ่อนที่อยู่นำเฒ่าแก่ตายาย เฒ่าแก่ตายายสองเฒ่าก็ดูแลเบิ่งแยงฮักแพงปานลูกในไส้ของตน จนเฒ่าใหญ่พ่อสอนบ่าว พร้อมทั้งมีนางเทวดาชื่อเทพลีลา ไปคอยปกปักรักษาอยู่บ่ขาด เมื่อท้าวใหญ่มาท้าวก็ได้ถามหาผู้เป็นแม่ที่แท้จริงของท้าว แล้วสองตายายก็ได้เล่าความจริงว่า ท้าวนั้นแม่นพระโอรสของพญาจักกีมหาวงศ์ผู้ปกครองเมือง มีมเหสีชื่อว่านางแตงอ่อน ยามเมื่อท้าวได้ฮู้ความจริงคือแนวนั้น ท้าวก็ได้เฮ็ดสงครามกับพญามหาวงศ์เพื่อทวงความเป็นธรรมให้แก่แม่จนชนะ เมื่อล่มไพพรมแล้วท้าวก็ออกเดินทางตามหาแม่แล้วได้สู้กับยักษ์หัตถจักร เมื่อยักษ์หัตถจักรสู้กับท้าวบ่ได้จึงขอยอมแพ้ไป เมื่อนั้นนางปทุมมา นางอินทองและนางญาติฟ้า ที่ยักษ์หัตถจักรจับพวกนางมาเป็นหมู่ให้กับลูกของตน อยากให้ท้าวปกครองเมือง ท้าวบ่ฮับ แล้วจึงแนะนำให้ไปนำเอาฤาษีกุมภามาเป็นพญาเมือง เพื่อปกครองเมืองแห่งนี้แทนยักษ์หัตถจักรสืบไป แล้วท้าวก็นำพาแม่มาปกครองเมืองนครศรีรัตนะเช่นเดิม ขั้นอยู่ต่อมาท้าวก็ได้ไปสู่ขอเอาลูกสาวพญาเมืองกรุงแก้วโบรพา ผู้งามเหลือโสม มาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นมิ่งมเหสี จากนั้นท้าวเกศสุริยนต์ญาณกับแม่ก็ปกครอง นครศรีรัตนะจนเจริญรุ่งเรืองผาสุกสืบมาแท้แล้ว